إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. الحمد لله. การสรรเสริญทั้งมวล เป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ผู้ทรงอภิบาล ผู้ทรงยิ่งใหญ่ ผู้ทรงสูงส่ง ผู้ทรงมหาบริสุทธิ์ยิ่ง อัลฮัมดุลิลลาห์ขอขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้พวกเรา ทั้งหลาย ได้มารวม ละหมาดจุมอะห์ ซึ่งเป็นวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เกียรติ และเป็นวันที่ยิ่งใหญ่เป็นวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้สร้างบรรดามนุษย์ ทุกคน และเป็นวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นได้กลับไปในวันศุกร์ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับวันนี้สิ่งที่จะนำเสนอให้กับ พวกเราทั้งหลายในการ ตักเตือน ตัวของกระผมเองและก็พี่น้องผู้ร่วมละหมาดจุมอะห์ทั้งหลาย ภายใต้หัวข้อ5ประการ ที่เราจะถูกสอบหนักในวันอาคิเราะห์5ประการที่เราจะถูกสอบสวนหนักในวันอาคิเราะห์พี่น้อง อะไรคือ5ประการนั้น ที่เราจะต้องเตรียมตัว และก็ต้องเตรียมคำตอบ กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในวันที่ไม่มีใครที่ คอย ยืนเคียงข้างเรา ไม่มีใคร ที่จะเข้าข้างเรา และไม่มีใครที่จะช่วยเหลือเราได้ นอกจาก สิ่งที่เราได้ทำเอาไว้ บนหน้าแผ่นดินอันนี้ ในความดี นะครับ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะได้เป็นพยานให้กับเรา ในวันนั้นพี่น้อง ที่รักทั้งหลายการสอบสวนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมี จะประสบกับบรรดา คนทุกคน นะครับ จะอยู่ที่ คนไหนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนน้อย และคนไหนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนหนัก พี่น้องที่รักทั้งหลายแต่5ประการนี้ เป็นสิ่งที่เราจะต้อง ระวังเป็นอย่างมาก ดังหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในประการแรก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าลาตะซูลุกอดะมาอับดินยามัลกิยามะฮ์ฮัตตายุสอะละอันอัรบะอิน สองเท้าของเรา จะคงยืนอยู่ ในวันกิยามะห์ จนกระทั่งเราจะถูกสอบ เกี่ยวกับเรื่องของ ปัจจัยต่างๆที่อัลลอฮฺตะอาลาให้กับเรา นั่นก็คือสี่ปัจจัยด้วยกัน ประการแรกอัลอุมุริฮี อายุของเรา ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้อายุ นะครับไม่ว่าเราจะอายุกี่ปี เพราะแต่ละคนนั้นมีอายุที่ไม่เหมือนกัน นะครับเราไม่สามารถที่จะแข่งขันกันให้ อายุของเรายืนยาว เหมือนกับการแข่งขัน นะครับ การกีฬา แข่งขันฟุตบอล นะครับ เอาแพ้เอาชนะได้ แต่เรื่องของอายุนั้นเราจะเอาแพ้เอาชนะไม่ได้เพราะอัลลอฮฺตะอาลานั้น ได้กำหนด ทิศทางของอายุของเรา ไว้เสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับไม่ว่าเราจะมี นะครับ มีเงินมีทองมีตำแหน่งใหญ่ๆโตๆถ้าอายันมาถึงแล้วพี่น้องที่รักทั้งหลายเราทุกคน จะต้องกลับสู่อายันของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะอยู่ในคฤหาสน์ที่ใหญ่โต จะอยู่ในบ้านเรือน ที่มีราคาแพงจะอยู่ในรถ นะ ยี่ห้อที่หรูหราสักกี่ก็ตาม เมื่ออายุของเรามาถึง อายันของเรามาถึง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาเรากลับ ฉะนั้นอายุที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้มาทั้งหมดนั้น เราจะต้องตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ว่าเราไปทำอะไรฟีมาอัฟนามันหายไป มันหมดไป กับการงานอันใด ถ้าอายุของเราหมดไปกับเรื่องของศาสนา นะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะปลอดภัย แต่ถ้าอายุของเราหมดไปในเรื่องของดุนยา หมดไปกับเรื่องของไร้สาระ หมดไปเรื่องของ นะครับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รอฎอ เราก็น่าเสียใจ นะครับ เพราะว่าการสอบสวนของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทุกอย่างเป็นความจริง วะอันชะบาบิฮิฟีมาอับลา และก็วัยนุ่มของเรา นะครับวัยนุ่มวัยแน่นของเรา นะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรามี กำลัง มีเรี่ยวแรง เป็นวัยแห่งการทำงาน เราได้ใช้ชีวิตในวัยนุ่มของเรานั้นฟีมาอับลา ในหนทางใด นะครับเราได้มีส่วนช่วยเหลืองานศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามากน้อยเพียงใด วะอันมาลิฮิมินไอนักตะซะบะวะฟีมาอันฟะกะฮ์ และก็สมบัติที่อัลลอฮ์ตะอาลาให้เรามาทั้งหมดนั้นเป็นปัจจัย เป้าหมายที่อัลลอฮ์ให้มาทั้งหมดนั้นคือเป็น ถนนหรือเป็นหนทาง ที่ทำให้เราได้ง่ายดาย เป็นสื่อที่ทำให้เราง่ายดายไปสู่การอามันไปสู่การอิบาดะห์ ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ใช่ว่าอัลลอฮ์ให้ทรัพย์สินเงินทองมาเพื่อต้องการที่จะให้เรานั้นมาลงไหลกับมัน นะครับ มาลงไหลมาหัวปักหัวปั๊มกับมันจนกระทั่งไม่มีเวลาละหมาด ไม่มีเวลาอ่านอัลกุรอานไม่มีเวลามามัสยิด นะครับฉะนั้นสมบัติเหล่านี้จะถูกสอบ นะครับจะถูกสอบในวันอาคิเราะห์มินไอนักตะซะบะ เราได้มันมาทางไหน นะครับ ทางที่ฮาลาลหรือทางที่ฮารอม วะฟีมาอันฟะกอฮ์ และการเรื่องที่เราได้มาแล้ว มันก็ยังไม่ได้สิ้นสุดพี่น้อง นะครับบางครั้งเราอาจจะว่ามันสิ้นสุดที่เราได้มาแล้ว มันเป็นสิทธิของเราว่าเราอิจ่ายไปในทางใด แต่ในสิทธิของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ไม่จบ อัลลอฮ์ก็จะถามเราว่าฟีมาอังฟะกอฮ์ เราได้เลี้ยง ดูแล นะครับ ใช้จ่าย ในหนทางที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สั่งใช้เราหรือยัง วันนี้ลูกของเรา เราได้ดูแลลูกของเรา มากน้อยเพียงใด ลูกของเราได้รับการศึกษา มากน้อยเพียงใด ลูกของเราได้รับการดูแล นะครับภรรยาของเราได้รับนะฟะกอฮ์จากเรามากน้อยเพียงใด นี่คือสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบในวันนั้น วันที่สมบัติของเราไม่ได้อยู่ในมือของเรา แต่เป็นวันที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทวงสิทธิ์คืน ที่เราจะต้องบอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ได้ ว่าเราพาไปทำอะไร ว่าอันอินมิฮิบิมา มาซาอามิลฟีฮิ และความรู้ที่เราค้นคว้ากัน นะครับ เรียนจบปริญญานั้นปริญญานี้ นะครับและความรู้ที่เราจะต้องเรียนเป็นเรื่องของสิ่งที่จำเป็นในเรื่องของศาสนา ก็ถูกสอบสวนเช่นเดียวกันพี่น้อง วันนี้เราได้ปฏิบัติ ตามที่สิ่งที่เราได้รู้หรือยัง เราได้รู้เรื่องราวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราได้รู้เรื่องราวของหลักชะรีอะตุลอิสลาม เราได้รู้เรื่องราวเกี่ยวกับการละหมาด การซะกาต เราได้ปฏิบัติมันแล้วหรือยัง นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้อง เตรียมคำตอบเอาไว้ตั้งแต่วันที่เราได้ลงไปอยู่ในกุโบร์ในค่ำคืนแรก ประการที่สองพี่น้องที่รักทั้งหลายที่เราจะต้องเตรียม อัสศอลาห์ การละหมาดของเรา นะครับ เพราะการละหมาดของเราเป็นการยืนยันตัวตนว่าเราคือมุสลิมที่แท้จริง กะลิมะชะฮาดะห์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์มุฮัมมัดุรรอซูลุลลอฮ์ จะเป็นพ้นไม่เป็นพ้นอยู่ที่การละหมาด เราบอกว่าเรามีชะฮาดะห์แล้ว นะครับ แต่ถ้าเรายังไม่ละหมาดฟัรดูครบ5เวลาแสดงว่าชะฮาดะห์ของเรานั้น ยังไม่มีฟันเฟืองที่จะ ไขไปสู่สวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ เพราะการละหมาดเป็น ตัวการันตี เป็นตัวชี้วัดว่าเราเป็นมุสลิม ที่เชื่ออัลลอฮ์เชื่อรอซูลที่แท้จริง นะครับถ้าละหมาดของเราไม่ผ่านพี่น้องที่รักทั้งหลายอามันอื่นๆนั่น ก็มีปัญหาเช่นเดียวกัน เราจะบอกว่าเราบวชครบ30วัน เราบวชครบทั้งเดือน แต่เราไม่ละหมาด การถือศีลอดของเรานั้น ก็ถือว่าอุลามะบอกว่าโมฆะ ไม่ได้หมายความว่า เรา ไม่ปฏิบัติตามฟัรดู ที่อัลลอฮ์กำหนดมาแต่เป็นสิ่งที่โมฆะที่เรานั้นไม่ได้ทำละหมาด นะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอินนะอัวละมายุฮาซะบุบิฮิลอับดุยอมัลกิยามะ อามันแรก อิบาดัตแรกที่เราจะถูกสอบในวันอาคิเราะห์นั้น ก็คือการละหมาด ฟะอินซอลุฮัต ฟะกอดอัฟละฮ์วะอันญะฮ์ ถ้าละหมาดของเราดี ดีตั้งแต่เริ่มต้อง การอาบน้ำละหมาด นะครับ ฟะอินซอลุฮัตละหมาดของเราปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีนบีเริ่มจากไหนนบีไปจบที่ไหน ถ้าปฏิบัติตามสุนนะห์นบีและหัวใจที่มีความอิคลาส อัฟละฮ์วะอันญะฮ์แน่นอนเหลือเกินทุกสิ่งทุกอย่างเราจะปลอดภัย วะอินฟาซาดัตฟะกัดคอบะวะคอซิรอถ้าหากว่าละหมาดของเราอัลลอฮ์ไม่ตอบรับ นะครับ นะละหมาดของเราอัลลอฮ์ไม่ตอบรับ บางคนบอกว่าแล้วไสที่ไม่ตอบรับเบอร์ฉันอาบน้ำละหมาดซอแล้ว นะครับ ฉันอาบน้ำละหมาดตามชูรุตชะราที่อัลลอฮ์ตั้งวางไว้ ที่นบีสอนไว้ แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่อยู่ในปากเราเป็นสิ่งที่ฮารอม เสื้อผ้าของเราที่เราใส่นั้นมาจากสิ่งที่ฮารอม สถานที่ที่เราสุญูดเป็นสถานที่ที่ฮารอม ฟะกัดคอบะวะคอซิรอ ละหมาดของเราก็ใช้ไม่ได้พี่น้อง ฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลาย นั่นคือสิ่งแรก ที่จำเป็นที่เราจะต้อง ทำ สุดความสามารถของเรา ทุกๆอิบาดัตมีการผ่อนปรนได้ การถือศีลอด หากเราป่วยเราไข้ เราละศีลอดและเราไปกอฎอในวันหลังไม่พลือ ทรัพย์สินที่เราจะต้องเสียซะกาต นะครับ ถ้าเมื่อหนึ่งเมื่อใดเราไม่มี นิซอบในการจ่ายซะกาต เราก็เป็นผู้ที่ถูกอนุโลมให้ได้การไปทำฮัจญ์ณนครมักกะฮ์ ถ้าเราไม่สามารถที่จะเดินทางด้วยความปลอดภัยไม่มีมะฮรอมไม่มีเงิน หรือสุขภาพพลานามัยที่ไม่ดี เราก็มีโอกาสในการที่จะไม่ไปทำฮัจญ์ ก็ได้ แต่เรื่องบางอย่างพี่น้องที่รักทั้งหลายเป็นเรื่องที่ไม่มีข้อผ่อนปรน ตราบใดชีวิตของเราวิญญาณของเรายังอยู่ในร่าง นะครับ เราทำสุดความสามารถเรายืนไม่ได้เราก็นั่งนั่งไม่ได้เราก็นอนนอนไม่ได้เราก็ต้อง ทำด้วยกับลมหายใจ ตราบใดว่าชีวิตของเราอยู่ในร่าง อย่าทิ้งละหมาดด้วยเจตนาเป็นอันขาด เพราะนั่นคือข้อสัญญาระหว่างเรากับอัลลอฮ์นั่นมันถูกตัดขาดแล้ว ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า ข้อแตกต่างระหว่างเรากับผู้สัตระหว่างเรากับบรรดากาเฟรนั่นก็คือการทิ้งละหมาด นะครับ ฉะนั้นการละหมาดเป็นข้อการันตี ว่าเราคือมุสลิม แต่ถ้าเราไม่ละหมาดฟะกอดกาฟารอนบีบอกว่าคนนี้คือกุฟรแล้ว นะครับอาจจะภายนอกเราชื่อมุสลิม เราชื่อมุฮัมมัดเราชื่อยูซุฟเราชื่อ ซุฟยาน นะครับ เราอยู่ในสังคมมุสลิมเป็นภายนอกเท่านั้นแต่ภายในฮะกีกัตของเราถูกตัดสินว่าเราเป็นกุฟรใช่แล้ว พี่น้องที่รักทั้งหลาย สิ่งที่เราจะต้องระวัง ข้อที่สามพี่น้องที่รักทั้งหลายยุสอันอานิลกะลามอัลลซียันติกุบิฮิ สิ่งที่เราจะถูกสอบนักเหมือนกันก็คือเรื่องของคำพูด อะไรที่เราพูด คำพูดของเราแม้กระทั่งเราถามว่าไปไหน กินอะไร ทำอะไร นอนที่ไหน คำพูดทุกคำพูดมายันฟิซุมินกอลินอิลลาลาดัยฮิรอกีบุนอาตีด อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่าไม่มีคำพูดใด ที่ได้พูดออกไปแล้วอิลลาลาดัยฮิรอกีบุนอาตีด มีมาลาอิกัตตั้งขวาตั้งซ้าย มาลาอิกัตด้านขวาจดความดีมาลาอิกัตด้านซ้ายจดความชั่ว และก็พาขึ้นไปทุกๆวันพฤหัสพี่น้อง คำพูดที่ดีอาจจะทำให้เราเข้าสวรรค์ แต่คำพูดที่ไม่ดีแค่เพียงหนึ่งคำพี่น้องที่รักทั้งหลายที่ทำลายหัวใจของพี่น้องของเรา ไม่ว่าจะการโกหกการนินทาการกุเรื่องราวขึ้นมานะครับ หรือว่าคำการด่าทอพี่น้องของเรา ทุกอย่างนั้นถูกบันทึกไว้หมด แล้วจะถูกสอบถามพี่น้อง ท่านฮัสซันอัลบัศรีรอฮิมะฮุล ท่านฮัสซันอัลบัศรีรอฮิมะฮุลลอฮ์ ได้กล่าวว่ายาอิบนาอาดัม โอ้ลูกอาดัมเอ๋ย บุซิตัตละกะศอฮีฟะ สมุดบัญชีของเราถูกคลีออกวะวุกิลบิกะมาลากันกะรีมัน และอัลลอฮฺตะอาลาจะให้มีสองมาลาอิกะฮ์มานับข้างเรา ทางด้านขวาและก็ด้านซ้าย ฟะมันลซีอันยามีนิกะฟะยะฮฟิซุฮะซะนาติก มาลาอิกะฮ์ที่อยู่ด้านขวานั้นจดบันทึกความดี วะอัมมัลลซีอันยาซาริกะฟะยะฮฟิซุซัยยิอาติก มาลาอิกะฮ์ข้างซ้ายบันทึกความชั่ว ฟะมันมาชิตะ ฮัสซันอัลบัศรีบอกว่ากระทำเลยอีทำอะไร อีพูดไรก็พูดอีโพดไรก็โพด ทำไป อะกัลลิดเอาอักษร อีน้อยหรืออีหมากก็ทำไปฮัตตาอิซามุตตะ จนกระทั่งเราตาย ฉะนั้นคำพูดไม่ว่าจะเป็นการเขียนของเราการโพสต์ของเรา มันมาจากคำพูดของเรา ฮัตตาอิซามุตตะฟะตุวิยัตศอฮีฟะตุกเมื่อท่านตายก็ถูกคลีออกมา เป็นแผ่นเป็นแผ่นเป็นแผ่น วะจุอิลัตฟีอุนุกมะกะฟีกับริก แล้วก็มันแขวนอยู่ที่คอของเรานั้น ขณะว่าเรานอนในกูโบมันยังแขวนอยู่ อะไรที่เราทำมาทั้งหมดบนโลกดุนยานั้นมันถูกแขวนในคอในกูโบของเรา ฮัตตาตัครุจยามันกิยามะจนกระทั่งเราตื่นขึ้นมามันก็ยังแขวนอยู่เลยพี่น้อง นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องระวัง ประการที่สี่พี่น้อง ยุสอันอันวักติวัสซิฮะ อัลฟารอกวัสซิฮะเราจะถูกถามในเรื่องของความเวลาที่ว่างและก็มีสุขภาพที่ดี นะครับ ไล่ต่อไล่คนลืม เนี่ยมัดนี่ เนี่ยมัดเรายังมีเวลา ตราบใดว่าวิญญาณของเรายังไม่ออกจากร่าง เนี่ยมัดอัสซิฮะมีสุขภาพที่ดีเราเดินได้ยังเห็นกันอยู่ยังได้ยินกันได้เสียงอาซานดังมาจากมัสยิดเราก็ได้ยิน คนเดินไปละหมาดญะมาอะห์ที่มัสยิดเราก็เห็น นะครับแต่ว่านบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าน่าเสียดาย เนียมะตานิมักบูดะตานิมักบูดุน ฟีฮิมากะซีรุมินันนาสเนียมัตสองอย่างนี้นี่ หลายต่อหลายคนมองไม่เห็น นะครับ หลายต่อหลายคนเสียโอกาส พี่น้องที่รักทั้งหลายเสียโอกาสในการที่จะปฏิบัติคุณงามความดี นะ วันอาคิเราะห์จะถูกสอบสวน วันนี้เราได้ทำอะไรไปแล้วหรือยัง ในเวลาของเรา ในสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงของเรา ข้อที่5ข้อสุดท้ายพี่น้องยุสอันอันอูฮูดิวันมัสอูลียาต เราจะถูกถามสิ่งที่เรารับผิดชอบทั้งหมด ไม่ว่าเราจะอยู่ในแห่งหนตำบลใด ไม่ว่าเราจะอยู่ในตำแหน่ง ที่ใหญ่โตเพียงใด ไม่ว่าเราจะเป็นผู้หนึ่งที่ดูแล ครอบครัวของเราที่เป็นหัวหน้าครอบครัว ทั้งหมดนั้นเราได้สัญญากับอัลลอฮ์ เราได้แต่งงานกับภรรยาของเราเราก็ได้สัญญากับอัลลอฮ์ว่าเราจะต้องดูแลเธอจนถึงสวนสวรรค์ เราได้ลูกมาพี่น้องที่รักทั้งหลายเราก็ได้สัญญากับอัลลอฮ์ว่าเราจะแลลูกของเราจนถึงสวนสวรรค์ พี่น้องที่รักทั้งหลาย นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องตอบกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าอูฟูบิลอะฮ์ จงทำคำสัญญาของเราให้สมบูรณ์ ฟะอินนันอะฮดะกานะมัสอูลาเพราะทุกคำสัญญากับ ระหว่างเรากับอัลลอฮ์ ระหว่างเรากับลูกอาดัมของเราพี่น้องของเรา ทุกคำสัญญานั้นเราจะถูกถามในวันอาคิเราะห์พี่น้องนี่ไม่ใช่เรื่องเล่น เพราะเราเชื่อว่าเราต้องตื่นขึ้นมา เราต้องตื่นขึ้นมาเดินไปหาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราไม่ใช่ตายแล้วตายเลยพี่น้องฉะนั้นคิดตั้งแต่วันนี้ไม่ว่าจะเป็นกับผมหรือพี่น้องหรือใครก็แล้วแต่ คิดตั้งแต่วันนี้วันที่อัลลอฮ์ตะอาลายังให้โอกาส ทำความดีกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอินชาอัลลอฮ์เราจะเป็นส่วนหนึ่ง ของอะห์ลุลญันนะห์ ไปอยู่ในสวนสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและได้ปลอดภัย จากไฟนรก ที่อันเจ็บแสบในวันอาคิเราะห์อะกูลุกอลิฮาซา อัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุม วะซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม